สวัสดีค่ะ สาวอุบลมาเที่ยวทุ่งนานะคะ มาเที่ยวเขื่อน ไม่ใช่เขื่อนลำปาว เขื่อนบุญทลิก เขื่อนอุบล เขื่อนบุญทลิก
อ่างเก็บน้ำห้วยสะโพ
เที่ยวกินลมชมวิวนะคะ กินลมชมวิวตากแดด มาเที่ยวกับเพื่อนๆ เพื่อนก็มาตกปลา นี่เพื่อนผู้ชาย อันนั้นเพื่อนผู้หญิง คนโน้นอยู่เพื่อนผู้หญิง ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สาวอุบลมาเที่ยวกินลมชมวิวค่ะ ซุ้มนั้นก็มีสองคน เด็กน้อยกับผู้หญิง เป็นพี่สะใภ้ของสาวอุบลเองค่ะ กับหลานน้อยอยู่ฝั่งโน้น ซุ้มโน้น หลักกิโล สาวอุบลจะไปตามเก็บหลักกิโล ให้หมดทุกหลักเลย หลักสีขาว สีดำ จะตามเก็บให้หมดทุกหลักเลย จะได้ครบไวๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน นั่นน่ะหลักกิโลอะสาวขาวอะ หลักกิโลขาวๆแล้วก็ มีหลายหลักจะไปตามเก็บให้หมดเลยค่ะทุกคน สาวอุบลจะได้ครบไวๆนะคะ ยาวเลย หลักกิโลมีตั้งเยอะ ตามเก็บหมดนี่แหละจะได้ครบ นะคะทุกคน
ปลาหนึ่งตัว
ได้ปลาแล้ว I love you ขอโทษขออภัย อากาศเปลี่ยนแปลง I love you ดูนะคะทุกคนหลักกิโลเยอะแยะ ใครต้องการหลักกิโลมาเก็บเลยนะคะ บ้านสาวอุบลเยอะแยะ เก็บให้ครบทุกหลักจะได้ครบไวๆนะคะ จะไม่ต้องอดหลับอดนอน เก็บหลักกิโลค่ะ เชิญมาเที่ยว
หน่อยได้ละได้ตัวนึง
เก็บหลักกิโลบ้านสาวอุบลนะคะ แดดมาก ร้อน ร้อนมากเลย สาวอุบลออกมาทำคลิปข้างนอกนะคะทุกคน อยู่ในบ้านไม่มีอะไรให้ถ่ายเนาะ เอามาถ่ายข้างนอก เที่ยวกินลมชมวิว กินข้าวข้างนอก กินข้าวปลาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวป่า เที่ยวกินลมชมวิว อาจจะวิวไม่สวยนะคะ แต่ก็มาถ่ายทำให้ดู ทำคลิปยาวนะคะ เพื่อนๆรอชมหน่อยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปสั้นทำคลิปยาว 7-8 นาทีนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ ท้องฟ้าโปร่ง แดดจัด สาวอุบลก็นั่งอยู่ในร่ม กางผ้า คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของ นำจอบนำส่อง เฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวาน บ่โดนบ่นานก็ฮักเขา คิดเอาไปเพ้อไปฝันพรรณนา งืดหัวใจ เป็นจั่งใดละทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้ารั่ว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันเสือเพื่อเอาใจไปหาหม้องเจ็บ เพียงแต่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ บอกเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ เป็นจั่งใดล่ะทีนี้ เขาเปิดโตตำแหน่ง เจ้าของหัวใจ สุดท้ายได้แต่นั่งฮ้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้ารั่ว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก ได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลาน ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันเสือเพื่อเอาใจไปหาหม้องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว บอกเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ บอกเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ